สวัสดีค่ะ กินแซ่บ by ป้าเล็กวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มีเมนูแซ่บๆมากินอวดอีกแล้วค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะก็จะเป็นตำซั่วเส้นเล็กนะคะ กุ้งหมึกค่ะหมึกสายนะคะ ตัวโตๆเลยนะคะ กับกุ้งค่ะ วันนี้กุ้งตัวไม่โตนะคะ แต่หมึกใหญ่มากค่ะ มากินด้วยกันนะคะคำแรกนะคะ ขอกินเส้นก่อนนะคะตำซั่วเส้นเล็กค่ะ อืม อร่อยค่ะ ผักของเรานะคะ ก็ watercress ค่ะ วันนี้จะเป็น watercress สีแดงนะคะ อืม อันนี้ก็ปลูกเองเหมือนกันค่ะ อืม ใครยังไม่เคยกินนะคะ ลองได้นะคะ ตำเส้นเล็ก ตำซั่วเส้นเล็ก อร่อยค่ะ วันนี้เรามีผักน้อย มากินด้วยกันนะคะ มะเขือก็เหลือลูกเดียวเหี่ยวแล้วค่ะ ตำเสร็จเราต้องกินเลยนะคะ กุ้ง วันนี้ตัวไม่โต ไม่สดด้วย แต่ก็ได้อยู่ เนี่ย ลวกแล้วเหลือแค่นี้ ตำใส่มะกอก หมึกใหญ่มาก กินยังไง กินอย่างนี้ อืม อร่อยมาก สุดยอดมากค่ะ สักคำไหมคะ อืม ต่อค่ะ ต่อค่ะ อร่อยค่ะ มะละกอกรอบมาก เสียงรถไฟนะคะ ตอนนี้มีปัญหากับ Memory Card เต็มตลอด ลบแล้วก็ยังเต็มอยู่ มือถือมันก็เก่าด้วยค่ะ มันอัปเดตอะไรไม่ค่อยได้แล้ว ใช้ใช้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถูกหวยก่อน <laughs> ค่อยซื้อใหม่ นี่แหละค่ะ นั่นก็คือปัญหา ไม่สามารถไปถ่ายคลิปได้ อืม แซ่บมากค่ะ พริกเป็นกองอีกแล้ว ว่าจะไม่กินเผ็ดอดไม่ได้ มะกอก อร่อย หวาน ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่า อืม อร่อย สุดยอด มือถือเครื่องนี้ก็หลายปีแล้วค่ะ ใช้คุ้มแล้ว หกเจ็ดปีแล้ว ก็จะมากกว่านั้น อันนี้ไม่เหลือน้ำเลย เส้นเล็กมันดูดน้ำหมด เปลี่ยนทรงผม เอฟ ซี จะได้ไม่เบื่อ หมดแล้วค่ะ เหลือแต่เปลือกมะนาว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ